สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกครั้งใน pickacard นะครับผม ในหัวข้อความสัมพันธ์นี้จะพัฒนาไปทางไหนครับ ให้ทุกท่านเลือกไพ่ กองที่ท่านตั้งใจที่จะเลือกไว้นะครับ มีกองที่หนึ่งที่สองและที่สามนะครับ และเดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายกันครับผม ใครที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับ เขาบอกว่าความสัมพันธ์ในช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่กำลังมีปัญหากันในระยะแรก ใครที่กำลังมีปัญหาในช่วงนี้ เขาบอกว่าจะได้รับการปรับความเข้าใจความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น ได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะครับ สุดท้ายแล้วจะลงเอยด้วยความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น หรือพัฒนาไปเป็นคู่รักได้ในอนาคต ในทิศทางที่ดีนะครับ ใครที่เลือกกองที่หนึ่งก็บอกเลยว่าดีมากๆครับผม ส่วนใครที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับ ต้องบอกเลยว่า มันจะเป็นการที่เรียนรู้และพัฒนาความสัมพันธ์ แต่อยู่บนความระหวาดระแวง ซึ่งต้องระมัดระวังมากๆ และมีแนวโน้มว่าในอนาคตความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่พัฒนาไปต่อ เหมือนต่างคนต่างดูกันในระยะห่างๆ ที่ยังไม่เชื่อใจกัน ฉะนั้นคุณอาจจะต้องใจเย็นเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาหรือความร้ายแรงมากไปกว่านี้ เพื่อประคองความสัมพันธ์ในระยะนี้ให้คงที่ไว้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ใครที่เลือกใบที่สองก็ขอให้โชคดีเหมือนกันนะครับผม ส่วนใครนะครับที่เลือกไพ่กองที่สามบอกว่า เหมือนเราเดินทางพยายามมาสุดทางแล้วจริงๆ แล้วพยายามที่จะให้โอกาสหรือ พยายามที่จะปรับความเข้าใจของตัวเองแล้ว ก็ยังโดนหักหลัง โดน ปฏิเสธในสิ่งต่างๆ จนเกิดปัญหาความทะเลาะกัน อาจจะต้องยุติความสัมพันธ์นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านที่ชมคลิปนี้นะครับ ก็ใครได้ชุดที่สามนี้ก็ต้องทำใจนะครับผม ใครชอบ pick a card แบบนี้อีก ก็ติดตามเราไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณครับ
ใครสนใจไพ่ชัยมงคล สามารถติดต่อได้นะครับ ใช้งานดีพยากรณ์แม่น แล้วก็สวยงามมาก เป็นคุณค่าของการสะสม และครอบครองเพื่อความศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคลครับ